สามทีมไทยซัดรวม แปด ประตู กอดคอคว้าชัยกันใน acl ทู เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะที่ทั้ง สาม สโมสรตัวแทนจากไทยในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู เนี่ย สามารถคว้าชัยได้ทุกทีมเลยนะใน match week นี้ เริ่มจากราชบุรีนะที่ matchday นี้นั้นเปิดบ้านเจอกับ Eastern เอฟ ซี ทีมจากฮ่องกง และก็เป็นราชบุรีครับที่ปลดล็อกคว้า สาม แต้มแรกในเวที เอ ซี แอล ด้วยการชนะไปถึง ห้าต่อหนึ่ง จากแฮตทริกของเดนิสันจูเนียร์นั่นทำให้ราชบุรีตอนนี้ผ่านไป สาม นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สาม คะแนน และนัดต่อไปจะบุกไปเยือนอีสเทิร์นนะที่มงก๊กสเตเดียม ก็ถ้าเก็บ สาม แต้มได้อีกเนี่ย แล้วนำดินแพ้อีกเนี่ย โอกาสเข้ารอบกลับมาอยู่ในมือทันทีนะ ทีมต่อมาครับก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ปีนี้ไม่มีสถิติ ศูนย์ ศูนย์ หก แล้วครับผม เพราะว่าเกมนี้บุกไปชนะคาย่าทีมจากฟิลิปปินส์ถึงถิ่น สองต่อศูนย์ จากประตูของจอร์แดนเอไมเวและพี่ดอยโทโมยากิโดอิเรียกว่าโดอิเนี่ยลงสนามมาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะ แต่ก็สามารถซัดประตูได้เลย ตารางคะแนนกลุ่มนี้นะก็คล้ายๆกับกลุ่มของราชบุรีนะ ซึ่ง บี จี ก็สามารถปลดล็อกคว้าชัยนัดแรกของ acl ทู ได้แล้ว และนัดต่อไปจะเล่นในบ้านเจอกับคาย่าอีกหนึ่งนัด ถ้าชนะได้แล้วโปฮังนั้นดันไปแพ้แทมปิเนสอีกแล้วก็คราวนี้แหละครับ โอกาสการเข้ารอบก็จะกลับมาอยู่ในมือของ บี จี ทันที คู่สุดท้ายครับ แบงค็อกยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีก พบกับไลออนซิตี้เซเลอร์นะ แชมป์ลีกจากสิงคโปร์และดีกรีรองแชมป์ acl ทู เมื่อฤดูกาลที่แล้ว สุดท้ายครับเป็น บี ยู ครับที่สามารถชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะ จากลูกจุดโทษของมูเซนอัลกาซานีนั่นทำให้โอกาสการเข้ารอบของ บี ยู กลับมามีอีกครั้งนะ หลังจากผ่านไป สาม นัด ชนะ สอง และแพ้ หนึ่ง มีทั้งหมด หก คะแนน ตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะ แบงคอกผ่านไป สาม นัด มีทั้งหมด หก คะแนนจากการชนะ สอง แพ้ หนึ่ง และนัดต่อไปจะบุกไปเยือน Lion City Sailors นะที่สิงคโปร์ ซึ่งถ้าชนะเนี่ยก็อาจจะเป็นการตัดไลออนแบบไกลๆเลยก็ว่าได้ เอาเป็นว่าก็มาให้กำลังใจทั้งสามสโมสรจากไทยในเวที acl ทู กันครับผม เพื่อที่จะรักษาค่าสัมประสิทธิ์นะ เพื่อที่ฤดูกาลหน้าจะได้มีทีมไปเล่นในถ้วยใหญ่ในเอเชียมากถึง สอง ทีมด้วยกัน มาร่วมเชียร์ตัวแทนสโมสรจากไทยกันครับ